สวัสดีครับผม อ้าวอันนี้ก็มันอันนี้ก็จะได้เดือนเครื่องแล้วพี่น้องเนี่ย มันก็จะได้เดือนเครื่องแล้วโอ้ยงามพี่น้องเอ้ยงามสม่ำเสมอดีจัง มาเบิ่งคนงานฉีดยา ขยาพี่น้องนี่ละฉีดแบบนี้ละพี่น้อง ฉีดยาขยาค่อยฉีดค่อยนี่ไปยังสิละพี่น้องเนี่ย ไม่ต้องเปิดยาแห้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ ฉีดยา ดูดซึม ไกลโฟเซต นี่ละพี่น้องค่อยฉีดค่อยอันนี้ไปยังสิละพี่น้องเนี่ย โมเมนว่าเปิดยาแห้งๆแล้วก็ฉีดไปมันก็ถึงยอดมันเบิดแล้วพี่น้อง นี่ละเบิ่งเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อการฉีดยามันน่ะ นี่ละเบิ่งเอาเนี่ยพี่น้องค่อยฉีดไปยังสิละเออ โอ้ รวมตัวเนี่ย เออ เบิ่งนี่ละดูเอา ไม่ต้องจำเป็นต้องปล่อยยาแห้งพี่น้อง การฉีดยามันเนี่ย นี่ เบิ่งเป็นตัวอย่างไว้เด้อพี่น้องเพี้ยนเพี้ยนเกษตรทั้งหลาย พากันเบิ่งเป็นตัวอย่างไว้ ว่าเขาฉีดยาแบบไหน เออ มันก็งามงามพี่น้องเพื่อ มันงามสม่ำเสมอดีจังปีนี้อ่ะโอ้ยขนาดดินขี้หินแห่ได้เนี่ยพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อเนี่ยพี่น้อง ดินขี้หินแห่ได้เนี่ยครับเนี่ย นี่ละเบิ่งขี้หินแห่พี่น้อง มันก็ยังงามสม่ำเสมอ เนี่ยพี่น้อง เออ โอ้ยปีนี้มันงามพี่น้องเอ้ยฝนตกดี พี่น้อง คุณน่ะ สุดหูสุดตาพี่น้องคุณ เออมาเบิ่งคนงานฉีดยา โอ้ มันหกเป็นบางคว้างตัวเนี่ย อ่า ซ้ำนี่เขาบอกเอิ้นว่าหกดอกพี่น้องเนี่ย เบิ่ง วันนี้คนงานมาสองคน เออ อันนี้จ้างเพิ่นมาฉีดเป้ละห้าสิบบาทนะเนี่ยพี่น้องเนี่ย เออฉีดแบบนี้ มั่นใจเลยพี่น้องบ่เฮ็ดจังไดก็บ่ถึกมัน นี่ละการฉีดอะไรพี่น้อง ถึงซ่าก็สร้างมันพี่น้อง ถึงซ่าก็สร้างมันหัวพี่น้องมันงามบ่พี่น้องว่าเบิ่งเอาโลดหัว อ้าย งามแท้ๆพี่น้องเอ้ย งามสม่ำเสมอ โอ้ยอย่างนี้นี่เจ้าของให้นี่ภูมิใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เออปัจจุบันปัจจัยของมันคือว่าเอายาให้ได้เด้อพี่น้องเด้อปัจจุบันเนี่ย เฮ็ดมันงามแล้วอ่ะต้องเอายาให้ได้อย่างเดียว เออเบิ่งเอาเลยพี่น้องกว่า เบิ่งการฉีดยา นี่ละเบิ่งเป็นตัวอย่างไว้พี่น้อง นี่ละบ่ต้องย่างเร็วค่อยๆไปสิละพี่น้องเออ ยาเขาก็บ่ต้องเร่งแห้งเนี่ยเปิดค่อยๆ สิละเนี่ยพี่น้องเบิ่งการเปิดยาเนี่ยพี่น้อง นี่ละ เบิ่งเอา นี่ละเบิ่งเอาเนี่ย เห็นว่าพี่น้องเบิ่งตัวอย่างไว้เด้อ เพี้ยนเพี้ยนเกษตรทั้งหลายเนี่ยเบิ่งเอานี่ละเพิ่นฉีดยาแบบนี้ละ โอ้ย แบบนี้นี่เท่าใดก็ไปตาให้เพิ่นเนี่ยพี่น้องเนี่ยเพิ่นฉีดยาแบบเนี้ย เท่าใดก็เป็นตาให้เนี่ยฮอดต้นใหญ่เพิ่นก็สิเอาตีนเหยียบลงปั๊บนั่งสั่นละพี่น้องนั่น นี่ละเขาเรียกว่าการฉีดยา แบบสมบูรณ์แบบ เออ จังซี่นี่ตาย บ่ถึกต้นมันพี่น้องบ่ถึกยอดมันเนี่ยเห็นบ่ เบิ่งเอา เนี่ยการฉีดยาจังซี่ละพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ต้นใหญ่ๆเคียงๆเสีย เนี่ยมันก็ที่เหยียบลง เนี่ยเห็นบ่เออนี่ละพี่น้อง เบิ่งไว้เด้อครับเพียงเพียงเกษตรทั้งหลาย การฉีดยาดูดซึมด้วยเนี่ยอันนี้ ผมนี่ที่เน้นการฉีดแต่ยาดูดซึมพี่น้องใส่แต่ไก่โพเศษตาปีศาจ กระติกสีแดง ทั้งบ้านผมอยู่กระติกละสี่ร้อยห้าสิบบาท พี่น้อง เออ เบิ่งเอา นี่ละพี่น้อง มันก็งามพอมัน โอ้ยเกิดดีพร้อมเกิดทุกต้นแท้ๆเลยพี่น้องเนี่ย ว่ามีหม่องว่างเลยไหมพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด เออเออ ไปพี่น้องกว่าเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งมันงามสม่ำเสมอบัดเลยเด้พี่น้องบ่ว่าขี้แห่บ่ว่าขี้ดินเหนียว เอองามแท้ๆ เออ ไป ที่ไหน คลิปนี้ก็มีอหย่างก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามได้พี่น้องเด้อ งามจริงๆ สูตร ใส่เกลือ นั่นเนี่ยครับผม